ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะฮะ หลายคนเนี่ยเตรียมตัวสอบ TOEIC เป็นครั้งแรก ลองมาฟังกันครับว่าข้อสอบเนี่ยออกอะไรบ้าง จริงๆ เหมือนปีที่แล้วนะครับ ข้อสอบ TOEIC เนี่ยมีทั้งหมด เจ็ด part มันจะแบ่งเป็น สอง part ใหญ่ๆ คือ listening กับ reading สี่ part แรกเป็น listening หมดเลย สาม part หลังเป็นฝั่งของ reading ในห้องสอบเนี่ยจะทำ part listening กันก่อนพร้อมกันทั้งห้องนะฮะ part ที่หนึ่งครับจะเป็น part รูปภาพ นักเรียนจะเห็นรูปหนึ่งรูป และเขาจะเปิดเขาเรียกวิทยุไหมลำโพงให้ฟังนะฮะ นักเรียนจะได้ได้ยินประโยคบรรยายภาพขึ้นมา สี่ ประโยค ต้องเลือกประโยคที่ตรงกับภาพมากที่สุด เช่น ประโยคที่น่าจะตรงกับภาพนี้ก็น่าจะเป็น They are climbing the mountain พวกเขาเนี่ยกำลังปีนเขาอยู่แบบนี้ มีทั้งหมด หก ข้อ ส่วน part ที่สองเนี่ยซาดิสกว่าเดิม คือนักเรียนจะไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นทั้งภาพ ไม่เห็นตัวอักษรเลยนะฮะ แต่จะได้ยินประโยคคำถามขึ้นมาหนึ่งคำถามแค่ได้ยินนะ และจะได้ยินคำตอบอีก สามคำตอบ ต้องเลือกคำตอบที่ตรงกับคำถามมากที่สุด part ที่สามกับ part ที่สี่ คล้ายกัน part สามนักเรียนจะได้ยินคน สอง หรือ สาม คนคุยกัน พอฟังจบต้องตอบคำถามอีก สาม ข้อ ข่าวดีคำถามเนี่ยเห็นมีเห็นเป็นโจทย์และเป็น choice แต่ว่าต้องฟังให้รู้เรื่องไงถึงจะตอบได้นะครับ แต่ว่ามีแบบนี้ทั้งหมด สิบสาม ชุด ชุดละ สาม ข้อก็เป็น สามสิบเก้า ข้อ สามสิบเก้า ข้อ part ที่สี่ เหมือนกันเป๊ะ เพียงแต่ part สี่เนี่ยเป็นคนคนเดียวพูดยาวๆ เช่นเป็นการประกาศในสนามบิน ฝากข้อความในโทรศัพท์ เจ้านายบ่นให้เราฟังอะไรแบบนี้นะ สมมตินะนะ เป็นคนพูดคนเดียวยาวๆ พอฟังจบต้องตอบคำถามอีก สาม ข้อ มี สิบ ชุด ชุดละ สาม ข้อก็เลยเป็น สามสิบ ข้อ part listening จบแค่นี้ พอนักเรียนทำ listening จบพร้อมกันทั้งห้องเนาะ มันต้องฟังพร้อมกัน เขาก็จะปล่อยนักเรียนเผชิญหายนะ เอาไม่ไม่ใช่เป็นหายนะนะครับ เป็นความรื่นเริงแล้วกัน เผชิญความรื่นเริงบันเทิงใจกับ part reading ห้า หก เจ็ด part ห้า นะครับ มันจะเหมือนกับโจทย์ปกติเลย คือให้เลือกคำตอบลงไปเติมในช่องว่าง วัดแค่ grammar และคำศัพท์ ส่วน part ที่ หก เหมือน part ห้า ต้องเรียกว่าคล้ายดีกว่า คล้าย part ห้า วัดคำศัพท์ grammar เหมือนกัน เพียงแต่ว่าเรื่องราวแต่ละข้อเนี่ยมันจะต่อเนื่องกันทีละ สี่ ข้อ แต่จะมีบางข้อที่เป็นการเลือกประโยคลงไปเติมในช่องว่าง อันนั้นจะวัดการแปลแล้วนะครับ ส่วน part ที่ เจ็ด คือเป็นการอ่านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักเรียนต้องอ่านให้จบแล้วมาตอบคำถามอีกประมาณ สองถึงห้า ข้อ มีทั้งหมด ห้าสิบสี่ ข้อ อยากจะเชิญชวนนักเรียนใครที่ไม่ได้สมัครเรียน KruBird นักเรียนก็สามารถติดตามไลฟ์สด ติดตามหน้าเพจ KruBird ได้ KruBird ก็จะมีการติวให้เรื่อยๆ สำหรับใครที่สมัครลงเรียนแล้วอย่าพลาด เรียน TOEIC Go จบ อย่าลืมไปเรียน The Update เพราะ KruBird อุตส่าห์ไปศึกษามานะว่าข้อสอบเนี่ยมันออก grammar เรื่องนี้ศัพท์ตรงนี้ต้องจำนะโอ้ยต้องแม่นนะ พยายามเอาให้แบบแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วนักเรียนจะมีโอกาสได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ up นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ